สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกับอ่าครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวกับอ่าลาบไก่นะครับลาบไก่แล้วก็กินกับผักหลายอย่างอยู่นะครับเนาะพี่น้องเบิ่งลาบไก่แต่แซ่บแต่แซ่บเฮ็ดเองเลยนะครับ นี่ครับ อยากกันบ่ครับอยากกันบ่คุณแต่แซ่บนะครับเฮ็ดเองนะครับร่วนไก่ร่วนเองนะครับ แล้วก็ผักนะครับผักก็มีหลากหลายชนิดอยู่นะครับ พี่น้องมีผักอ่า ผักสลัดนะครับผัก อ่าหยังก็ใบมิ้นนั่นนะครับ สะระแหน่นะครับแล้วก็ผักกะหล่ำนะครับกะหล่ำกะหล่ำม่วงกะหล่ำขาวนะครับมี มามาครับมา ข้าวเหนียวก็มีนะครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว หิวนะครับหิว ว่าสิกินได้โดนแล้วเมื่อกี้หมู่มาหาโอ้ข้าวเหนียวเหนียวคักอีหลีสมซื่อ พี่น้อง มาครับมา อืม ครับ ผักสลัดครับ ตุ้ยออกไป อืม ครับ บ่ขม กะหล่ำขาว อื้อเข้าไหม เหนียวสมซื่อ เอาเนื้อส่วน ส่วนอกมันนะครับมาลาบ ซื้ออยู่บิ๊กซี บ่แพงนะครับ โลละห้าสิบห้าบาท ได้หลาย สะระแหน่ครับ แซ่บครับกรอบดีเลย ลาบไก่นี่ <laughs> ที่แรกว่าสิ ป่นเอานะครับที่แรกว่าสิป่นคิดไปคิดมาโอ้ กินลาบดีกว่าดอก ก็เลยกินเฮ็ดลาบแทน มาร่วนเนื้อก่อน ร่วนเนื้อไก่แล้วก็ ใส่เกลือเข้าไปร่วนใส่กับน้ำมันนะครับแล้วก็ ปรุง น้ำปลาแดกก็ใส่นะครับ ขาดบ่ได้น้ำปลาแดก เบิ่งสลัด แซ่บหลาย ข้าวเหนียวนี่ อุ่นบ่ได้อีกแล้วเหนียวคัก ได้หยังกินน้อมเจ้านี่น้อพี่น้อง อุ้มสลัดเขาอีกก่อน แซ่บ นี่พี่น้อง เคยขอสูตรป่นไก่โนดอยู่ อยากเฮ็ดลองเบิ่งสำหรับโนดก็ได้บอกสูตรไปแล้วล่ะนะครับ แซ่บคือกันล่ะครับ สูตรป่นไก่ก็ได้ ก็แค่ปรุงแซ่บ สะระแหน่งามงามพี่น้อง ซื้อ สิบบาท กำบักใหญ่ แซ่บ ห่วย แม่นหยังเดี๋ยวนี้พี่น้อง ก็น้ำลายหย่อยแท้ น้ำลายหย่อยก็ไปซื้อมาเฮ็ดกินนะครับ บ่ให้กินน้ำดอก อยากกินบ่อิ่ม ต้องเอา ตำบักหุ่งมาเลย จั่งสิยอม บ่มีตำบักหุ่งมาแลกบ่ยอม อืม อืมพี่น้อง กรอบดีดีครับ ผ่าเครื่อง แต่มันดีกว่ากันหม้องใดกับอันนี้พี่น้อง แพงกว่ากันตั้งหลาย สีสันบ่ฮึ เนาะ กรอบดีครับ สลัดมักมักมันบ่ขม ตะกี้ จักสิซื้อมากินกับหยังว่าซั่นว่าบัดนี้กินได้เบิดล่ะครับตำบักหุ่งก็กินได้ แซ่บแซ่บแซ่บ เอาออกมาแล้วต้องกินให้เบิดนะครับ สะระแหน่จั่งซี้ กินบ่เบิดมันก็เหี่ยว มิฉะนั้นต้องกินให้เบิดนะครับ แซ่บ แต่อันนั้นสิเก็บไว้ได้อยู่ เห็นส่ำนี้บ่แม่นเหลือน้อยๆเด้อครับ เหลือหลายอยู่ เนี่ย กินได้อิ่มอีกฮอดยามมื้อแลง คันคนสิกินนะครับ มันเหลือหลายอยู่พี่น้อง กินได้อีก อืม แต่ว่ากะ โนอิ่มแล้วนะครับพี่น้องก็โอเคนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ให้การติดตามช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับจะมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ